สวัสดีครับ เราถึง ep สิบสาม กันแล้วนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ข้อ สามร้อยห้า การรักษาหนังสือ หนึ่ง ก็คือหากชำรุดต้องรีบซ่อมให้ใช้ได้เหมือนเดิม สอง หากสูญหายต้องหาสำเนามาแทน สาม หากชำรุดไม่สามารถใช้งานได้ให้รายงานผู้บังคับบัญชาทราบ สี่ หนังสือสูญหายเป็นเอกสารสิทธิตามกฎหมายให้แจ้งความต่อพนักงานสอบสวน ข้อ สามร้อยหก การยืมหนังสือที่ส่งเก็บแล้ว หนึ่ง การยืมระดับต่ำกว่ากองพลลงมา ผู้ยืมและผู้อนุญาต ต้องเป็นหัวหน้าส่วนราชการระดับกองร้อยขึ้นไป สอง การยืมระดับกองพลขึ้นไป ผู้ยืมและผู้อนุญาตต้องเป็นหัวหน้าส่วนราชการระดับผู้บังคับการกรมขึ้นไป สาม การอนุญาตให้บุคคลภายนอกยืมจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่จะให้ดูหรือคัดลอก ทั้งนี้ต้องได้รับอนุญาตจากผบ.กรมขึ้นไป ข้อ สามร้อยเจ็ด การทำลายหนังสือ ภายใน หกสิบ วันหลังสิ้นปีปฏิทิน ให้เจ้าหน้าที่เสนอผบ.พล พิจารณาแต่งตั้ง ทำลายหนังสือที่ครบอายุปีนั้น สอง ระดับผบ.พลขึ้นไป แต่งตั้งคณะกรรมการประกอบด้วยประธานบวกกรรมการอย่างน้อยสองนาย ต้องเป็นนายทหารสัญญาบัตรทั้งหมด สาม หนังสือใดควรทำลายให้ทำเครื่องหมาย กากบาทลงในช่อง สี่ คณะกรรมการเสนอหัวหน้าส่วนระดับกองพลขึ้นไป เพื่อสั่งการทำลาย ห้า ทำวิธีการเผา หรือวิธีอื่นใด ที่ไม่ให้หนังสือนั้นอ่านเป็นเรื่องได้ หก หากสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ไม่แจ้งให้ทำลายทราบ ภายใน หกสิบ วัน ให้ถือว่าเห็นชอบ แล้วให้ทำลายได้ ต่อไปเรื่องของมาตรฐานตาแบบพิมพ์และซอง ข้อ สามร้อยแปด ตาครุฑสำหรับแบบพิมพ์มีสองขนาดคือขนาดสูง สาม เซนติเมตร และขนาดสูง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ข้อ สามร้อยเก้า ตาส่วนราชการ วงเล็บก็คือตาวงกลมเนี่ย เส้นนอกขนาด สี่จุดห้า เซนติเมตร เส้นในขนาด สามจุดห้า เซนติเมตร ชื่อส่วนราชการอยู่ขอบล่างของครุฑ ข้อ สามร้อยสิบ ตาเก็บหนังสือไม่เล็กกว่า ยี่สิบสี่ พอยต์ ใช้คำว่าเก็บถึงพศ จุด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  และห้ามทำลาย ข้อ สามร้อยสิบเอ็ด มาตรฐานกระดาษมี สาม ขนาด คือ หนึ่ง ขนาด เอ สี่ คือขนาด สองร้อยสิบ คูณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร สอง ขนาด เอ ห้า คือขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คูณ สองร้อยสิบ มิลลิเมตร ในวงเล็บก็คือสมุดส่งหนังสือ สาม ขนาด เอ แปด คือขนาด ห้าสิบสอง คูณ เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร ก็คือใบรับหนังสือ ข้อ สามร้อยสิบสอง มาตรฐานซองในวงเล็บสีขาวหรือสีน้ำตาล มี สี่ ขนาด คือ หนึ่ง ขนาด ซี สี่ คือขนาด สองร้อยยี่สิบเก้า คูณ สามร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ใช้บรรจุหนังสือตราครุฑโดยไม่ต้องพับ สอง ขนาด ซี ห้า คือขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสอง คูณ สองร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตร ใช้บรรจุหนังสือตราครุฑพับ สอง สาม ขนาด ซี หก คือขนาด หนึ่งร้อยสิบสี่ คูณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร ใช้บรรจุหนังสือตราครุฑพับ สี่ สาม ขนาด ดี แอล คือขนาด หนึ่งร้อยสิบ คูณ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ใช้บรรจุหนังสือตราครุฑพับ สาม วงเล็บซองขาว ข้อ สามร้อยสิบสาม กระดาษตราครุฑใช้ขนาด เอ สี่ พิมพ์ครุฑสีดำหรือครุฑดุลขนาด สาม เซนติเมตร กึ่งกลางบน สามร้อยสิบสี่ กระดาษบันทึกข้อความใช้ขนาด เอ สี่ หรือ เอ ห้า พิมพ์ครุฑสีดำขนาด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร มุมบนซ้าย ข้อ สามร้อยสิบห้า ตารับหนังสือมีขนาด สองจุดห้า คูณ ห้า เซนติเมตร ข้อ สามร้อยสิบหก ทะเบียนหนังสือรับ ใช้ขนาด เอ สี่ พิมพ์สองหน้า มีสองชนิดคือ เป็นเล่มและแผ่น ข้อ สามร้อยสิบเจ็ด ทะเบียนหนังสือส่ง ใช้ขนาด เอ สี่ พิมพ์สองหน้า มีสองชนิด คือเล่มและแผ่น ข้อ สามร้อยสิบแปด สมุดส่งหนังสือ ใช้ขนาด เอ ห้า พิมพ์สองหน้า ข้อ สามร้อยสิบเก้า ใบรับหนังสือ ใช้ขนาด เอ แปด พิมพ์หน้าเดียว ข้อ สามร้อยยี่สิบ บัตรตรวจค้น ใช้ขนาด เอ ห้า ข้อ สามร้อยยี่สิบเอ็ด หนังสือ บัญชีหนังสือส่งเก็บใช้ขนาด เอ สี่ พิมพ์หนึ่งหน้า ข้อ สามร้อยยี่สิบสอง บัญชีหนังสือเก็บใช้ขนาด เอ สี่ พิมพ์สองหน้า มีสองชนิดคือเป็นเล่มและแผ่น ข้อ สามร้อยยี่สิบสาม บัญชีหนังสือครบ ยี่สิบ ปี ใช้ขนาด เอ สี่ พิมพ์สองหน้า ข้อ สามร้อยยี่สิบสี่ บัญชีหนังสือครบ ยี่สิบ ปีที่ขอเก็บเอง ใช้ขนาด เอ สี่ พิมพ์สองหน้า ข้อ สามร้อยยี่สิบห้า บัญชีฝากหนังสือ ใช้ขนาด เอ สี่ พิมพ์สองหน้า ข้อ สามร้อยยี่สิบหก บัตรยืมหนังสือ ใช้ขนาด เอ สี่ พิมพ์หน้าเดียว ข้อ สามร้อยยี่สิบเจ็ด บัญชีหนังสือขอทำลาย ใช้ขนาด เอ สี่ พิมพ์สองหน้า ข้อ สามร้อยยี่สิบแปด อนุผนวกหนึ่ง แบบหนังสือภายนอกในวงเล็บ เครื่องพิมพ์ดีดธรรมดา หนึ่ง หน้า หน้า สามเซนติเมตร หลัง สองเซนติเมตร สอง ปัดหนึ่ง บิดหนึ่ง ตั้งแต่วันเดือนปีถึงสิ่งที่ส่งมาด้วย สาม ย่อหน้าข้อความ สองจุดห้า เซนติเมตร หรือ สิบ เคาะ สี่ คำลงท้ายต้องปัดสองครั้ง ห้า การอ้างถึงให้อ้างหนังสือฉบับสุดท้ายที่ติดต่อกันเพียงฉบับเดียว หก ข้อความมีสามส่วนด้วยกันประกอบไปด้วย ภาคเหตุ ภาคความประสงค์ และภาคสรุป ข้อ สามร้อยยี่สิบเก้า แบบหนังสือภายนอกในวงเล็บเครื่องคอมพิวเตอร์ อันหนึ่งก็คือว่าปลายคุดห่างจากหัวกระดาษ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร สอง หน้าทางซ้ายวักเข้ามา สาม เซนติเมตร ด้านหลังทางขวาเข้ามา สอง เซนติเมตร ข้อ สาม หนึ่ง enter บวก before หก point ตั้งแต่วันเดือนปีถึงสิ่งที่ส่งมาด้วย ข้อ สี่ ย่อหน้าข้อความเข้ามา สองจุดห้า เซนติเมตร ข้อ ห้า การอ้างถึงให้อ้างถึงหนังสือฉบับสุดท้ายที่ติดต่อกันเพียงฉบับเดียว ข้อ หก ข้อความประกอบไปด้วย สาม ส่วนก็คือ ภาคเหตุ ภาคความประสงค์ และภาคสรุป ภาคละ หนึ่ง enter บวก before หก point ข้อ เจ็ด ภาคสรุปก่อนคำลงท้าย ในวงเล็บก็คือจึงเรียนมาเพื่อกรุณาทราบ ถึงควรมิควรและแต่จะกรุณา คือ หนึ่ง enter บวก before หก point ข้อ แปด คำลงท้ายถึงวงเล็บชื่อ ในวงเล็บขอแสดงความนับถือถึงพันเอกก ใช้ สี่ Enter ข้อ เก้า หนังสือภายนอกที่ใช้ภายในกระทรวงกลาโหม ให้ใช้คำย่อ ข้อ สามร้อยสามสิบ แบบหนังสือภายในวงเล็บบันทึกข้อความ หนึ่ง ปลายคุดเล็กซ้ายมือห่างจากหัวกระดาษ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร สอง ให้มีชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่อง ซึ่งต่ำกว่าส่วนราชการเจ้าของเรื่อง หนึ่ง ระดับ สาม คำว่าบันทึกข้อความใช้ ที เอช สารบัญ พี เอส เค ตัวหนาขนาด ยี่สิบเก้า point สี่ ชื่อส่วนราชการ ที่วันที่เรื่องตัวหนาขนาด ยี่สิบ point โดยมีจุดไข่ปลาใต้ตัวอักษรระยะห่าง หนึ่ง เท่า ห้า ปกติส่วนหัวเรื่องจะไม่มีอ้างถึงและสิ่งที่ส่งมาด้วย โดยจะใช้อ้างอิงในเนื้อหาข้อความ นอกจากจำเป็นจะต้องมี หก ตั้งแต่เรียนจนถึงภาคสรุป เว้นวรรคภาคละหนึ่ง Enter before หก point แปด บันทึกข้อความจะไม่มีคำลงท้าย เก้า ภาคสรุปถึงวงเล็บชื่อ จึงเรียนมาเพื่อกรุณา ดำเนินการต่อไปเนี่ยถึงพันเอกก สี่ Enter ข้อ สามร้อยสามสิบเอ็ด แบบหนังสือประทับตา หนึ่ง ตาส่วนราชการวงนอก สี่จุดห้า เซนติเมตร วงในขนาด สามจุดห้า เซนติเมตร คุดสูง สาม เซนติเมตร ชื่อไทยส่วนราชการอยู่ข้างล่าง สอง ภาษาต่างประเทศอยู่ล่าง ภาษาไทยอยู่บน สาม ภาคสรุปถึงชื่อส่วนราชการตรงตาประทับ สิ้นสุดข้อความถึงกองพลทหารราบที่เจ็ด สี่ Enter ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ สอบเลื่อนฐานะเป็นนายทหารได้ในปีนี้นะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง รบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ออกมาเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณครับ